สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ True BUFC ที วี สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ รายการที่จะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของเหล่าบรรดานักเตะแข้งเทพ True Bangkok United ในทุกๆสัปดาห์ มาติดตามกันได้เลยว่าสัปดาห์นี้จะมีความเคลื่อนไหวอะไรกันบ้าง
ปิดเทอมนี้นะครับเรามีกิจกรรม True Bangkok United Summer Camp น้องๆคนไหนนะครับสนใจที่จะเข้ามาฝึกฝนทักษะฟุตบอลนะครับกับโค้ชมืออาชีพนะครับจากสโมสร True Bangkok United ครับก็สามารถเข้ามาสมัครกันได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ สวัสดีครับก็และในสัปดาห์นี้นะครับสโมสร True Bangkok United ขอมอบรางวัลสุดพิเศษให้กับแฟนบอลแข้งเทพที่ร่วมฮ่องกง Together Trip
ผมจะมาสุ่มผู้โชคดีนะครับที่ได้รับโทรศัพท์มือถือนะครับผม ไปลุ้นกัน True Better Together
True Better Together
กลับบ้าน
ไม่กลับบ้านกลับบ้านธรรมศาสตร์
โอเค
ธรรมศาสตร์กลับบ้านนะ
สวัสดีเจ้า
อย่างชายเมียง
เชียงราย
มีโอกาสก็ผมก็เต็มที่ตลอดครับผม
การไปครั้งนี้ก็เป็นรายการที่ยิ่งใหญ่สำหรับตัวผมด้วย
รู้สึกตื่นเต้นครับได้เจอนักเตะคุณภาพที่สูงระดับยุโรป
ตื่นเต้นครับผมก็ที่ได้ได้ร่วมงานกับกับโค้ชที่ไม่เคยได้ร่วมงาน
ระบบวิธีการก็ได้เรียนรู้มาพอสมควรครับครั้งนี้ก็น่าจะปรับตัวได้ไม่ยากครับผม
เริ่มต้นสัปดาห์นี้เราพาทีมงานแข้งเทพ True Bangkok United มาแนะนำกิจกรรมสุดพิเศษสำหรับแฟนแข้งเทพตัวจิ๋วกับกิจกรรม True Bangkok United Summer Camp กิจกรรมที่จะนำน้องๆมาร่วมฝึกทักษะฟุตบอลอย่างถูกวิธีกับทีมงานมืออาชีพของสโมสร True Bangkok United
สวัสดีครับผมแจ็คนะครับวัชราชัยราชแพทยาคมครับก็เป็นฟิตเนสโค้ชครับของสโมสร True Bangkok United ครับปิดเทอมนี้นะครับเรามีกิจกรรม True Bangkok United Summer Camp น้องๆคนไหนนะครับสนใจที่จะเข้ามาฝึกฝนทักษะฟุตบอลนะครับกับโค้ชมืออาชีพนะครับจากสโมสร True Bangkok United ครับเราจะเปิดรับสมัครนะครับทั้งหมด สอง รุ่นครับรุ่นที่หนึ่งนะครับสำหรับน้องๆอายุ หก ขวบถึง แปด ขวบครับและรุ่นที่สองนะครับสำหรับน้องๆอายุ เก้าถึงสิบสอง ขวบครับโดยการฝึกซ้อมนะครับจะมีทั้งหมด ห้า วันด้วยกันครับและสิทธิพิเศษมากมายนะครับเช่นชุดยูนิฟอร์มสำหรับการเรียนฟุตบอลครับประกาศนียบัตรนะครับสำหรับน้องๆที่ผ่านการฝึกฟุตบอลนะครับในกิจกรรม True Bangkok United Summer Camp ครับร่วมกิจกรรมสุดฟินนะครับกับนักฟุตบอลทีม True Bangkok United ครับรับบัตรเข้าชมเกมฟุตบอลนะครับสำหรับทีม True Bangkok United สอง ใบครับและอาหารว่างสำหรับน้องๆนะครับ ทุกๆคนครับทั้งหมดนี้นะครับอยู่ในราคาเพียง สี่ พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ พร้อมส่วนลดสมาชิกตั๋วปีลด สิบเปอร์เซ็นต์ สมัครเป็นกลุ่มนะครับ ห้า คนขึ้นไปรับส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จับคู่มาแบบพี่น้องนะครับ รับไปเลยส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น้องๆคนไหนนะครับ อยากฝึกทักษะฟุตบอลแบบถูกต้องนะครับ ก็สามารถเข้ามาสมัครกันได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ สวัสดีครับก็และในสัปดาห์นี้นะครับสโมสร True Bangkok United ขอมอบรางวัลสุดพิเศษให้กับแฟนบอลแข้งเทพที่ร่วมฮ่องกง Together Trip กับสโมสร True Bangkok United นะครับในเกมที่เราบุกไปชนะ คิดฉีถึงในบ้านที่ฮ่องกงนะครับและในวันนี้เรามี แขกรับเชิญพิเศษผู้ทำประตูในเกมวันนั้นลุงรัฐภูมิจันทึกครับ เราได้พี่ปิ้นนะครับลุงรัฐภูมิจันทึกมา เป็นผู้สุ่มมอบรางวัล โทรศัพท์มือถือให้กับผู้โชคดี หลังจากที่แข้งเทพจบการแข่งขัน เอ เอฟ ซี Champions League แล้ว ว่าไงครับ
ผู้โชคดีใช่ไหม รับโทรศัพท์จากลุงรับ
ยังไม่ได้สุ่ม
ไม่ใช่แล้วคนยิงไม่ได้เหรอ
คนยิงเอ่อได้ได้สุ่ม
อ้าวเดส
อืมโอเค
แล้วคนสุ่มอ่ะ
โดยผู้โชคดีคือใครครับ
อันนี้เหรอรุ่นกดตรงกลางใช่ไหมผมจะมาสุ่มผู้โชคดีนะครับที่ได้รับโทรศัพท์มือถือนะครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกัน เห็นไหมเห็นไหม
ชื่อคนนั้นคือประกาศนะครับ
ผู้โชคดีได้แก่คุณปกเกล้าอนันต์ครับเฮ้ยเขานี่ให้ผ่อนนะให้ผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์ เป็นเอ่อเป็นคุณพิเชษครับ ขาวเมฆเอ้ยแกยังเล่นอยู่เอ้ยแกยังมาชื่อเชียร์อยู่เหรอ อ่ะ ก็ขออ่าขอแสดงความยินดีนะครับก็ ให้ขอให้ใช้อย่างสนุกนะครับผม True Better Together
True Better Together.
นี่
ต่อด้วยบรรยากาศการเดินทางไปเยือนถิ่นเหนือสุดแดนสยามจังหวัดเชียงราย โดยในแมตช์นี้เป็นเกมเยือนเกมที่ หก ติดต่อกันของนักเตะแข้งเทพ ไม่ว่าจะขึ้นเหนือลงใต้หรือต้องเดินทางไปต่างประเทศ เราพร้อมลุยทุกการเดินทาง
หัวหน้า
ไป
กลับกลับบ้าน
แม่กลับบ้านกลับบ้านธรรมศาสตร์
โอเค
ธรรมศาสตร์กลับบ้านนะ
สวัสดีเจ้า
อย่างชายเมียง อยากใช้
เชียงราย ไปฉีกไปฉีก
พูดภาษาเหนือนะให้ฟังสักหนึ่งคำ
เหนือแต๊ๆนะเจ้า
นี่
เจอกันที่เชียงรายครับ
พาไปชมเบื้องหลังเกม แข้งเทพ ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดบุกไปเยือนกวางซ่งมหาภัย สิงห์เชียงรายยูไนเต็ด
Let's play strong, guys. We cannot come here and draw the point here, okay? Let's go strong. Everyone together here, okay? Let's go, let's go. One, two, three.
เกมในวันนี้แข้งเทพเป็นฝ่ายทำได้ดีกว่า สามารถครองเกมบุกเจ้าบ้านจนมาได้ประตูขึ้นนำในนาทีที่ สามสิบหก จากการยิงของวิลเลียนโมต้ากองหน้าตัวเก่งของเรา โดยประตูนี้เป็นประตูที่ สิบเจ็ด ของวิลเลียนโมต้ารวมทุกรายการในฤดูกาลนี้ และเป็นประตูที่ สิบสาม ในศึกรีโวไทยลีกของเจ้าตัว ช่วงเวลาที่เหลือทั้งสองทีมไม่สามารถยิงประตูเพิ่มได้ จบเกม True Bangkok United บุกมาเฉือนสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ กลับเข้าเส้นทางของชัยชนะอีกครั้ง พาไปชมบรรยากาศการเดินทางกลับของนักเตะแข้งเทพ ปิดท้ายสัปดาห์นี้เรามาพูดคุยกับ ห้า นักเตะแข้งเทพ ไม้ปฏิวัติคำไหม เชนสุพันธ์ทองสง เตอร์วิรเทพป้อมพันธ์ ปกปกเก้าอนันต์ และปิ้นรุ่งรัตน์ภูมิจันทึก ที่มีรายชื่อติดทีมชาติไทย ชุดแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สอง นัดที่ สาม และ สี่ ที่จะพบกับทีมชาติเกาหลีใต้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบหก มีนาคมนี้
ครับก็รู้สึกดีใจครับ ก็เป็นเกียรติทุกครั้งที่เคยพูดไปตลอดว่า มีโอกาสก็ผมก็เต็มที่ตลอดครับผม
ทุกครั้งครับมีชื่อติดทีมชาติก็ดีใจทุกครั้งครับที่ได้รับใช้ชาติครับแล้วก็รวมไปถึงในในการไปครั้งนี้ก็เป็นรายการที่ยิ่งใหญ่สำหรับตัวผมด้วยเพราะว่าเป็นการคัดบอลโลกนะครับที่จะไปเล่นในในรอบต่อไปครับที่เจอเกาหลีครับว่าดีใจแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติของตัวเองแล้วก็ครอบครัวครับ
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจทุกครั้งที่มีรายชื่อติดทีมชาติครับ
ตื่นเต้นครับสำหรับ รายการนี้ก็เป็นแมตช์ สองแมตช์ที่จะได้เจอกับทีมชาติเกาหลีนะครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ที่ที่ยิ่งใหญ่ อีกอีกประสบการณ์หนึ่งครับสำหรับเรื่องฟุตบอล
ครับก็รู้สึกดีใจครับผมที่กลับมามีชื่ออีกครั้งครับผมแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ ที่ทางโค้ชเห็นในศักยภาพในตัวของเราแล้วก็ผมก็พยายามทุ่มเทแล้วก็มุ่งมั่นที่ทุกครั้งที่ได้รับโอกาสลงสนามครับผม
ก็ผมมองว่ายังไงเราเล่นในนามทีมชาตินะครับ มันก็มีความกดดันอยู่แล้วครับ แต่ผมเชื่อว่าทุกคนก็จะทำผลงานออกมาได้ดีครับ
เกาหลีเป็นทีมที่แข็งแกร่งแข็งแกร่งอยู่แล้วครับเขาไปในอีกระดับหนึ่งครับแต่พวกเราทุกคนก็จะทำเต็มที่ครับแล้วก็รวมไปถึงเรา ทุกคนก็มีศักยภาพของตัวเองครับแล้วก็ผมมองว่าในตัวผมแล้วก็ทุกๆคนก็จะโชว์ศักยภาพที่ตัวเองมีออกมาให้เต็มที่ครับแล้วก็ จะทำให้เต็มที่ในแมตช์ที่จะเจอกับเกาหลีครับ
รู้สึกตื่นเต้นครับได้เจอ นักเตะคุณภาพที่สูงระดับยุโรปก็ รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ เป็นเกียรติดีใจอะไรประมาณนี้ครับ
แน่นอนครับความกดดันมันมีอยู่แล้วครับแต่ความคาดหวังของ ของผลงานในนามทีมชาตินะครับเอ่อเราก็จะทำให้เต็มที่ครับแล้วก็ เอ่อสู้กับเขาให้ได้ให้ให้ให้ได้สูสีมากที่สุดครับผม
ไม่ได้มีความกดดันอะไรครับผมเพราะว่าทีมของเขามี เป็นระดับแนวหน้าซึ่งผมคิดว่าเขาต้องกดดันมากกว่าทีมเราอยู่แล้วแล้วก็ผมเชื่อว่าทุกคนที่ได้รับโอกาสลงเล่นก็จะทำหน้าที่ออกมาให้ได้ดีที่สุดครับผมจะสู้อย่างอย่างเต็มที่แล้วก็สุดความสามารถที่สุดครับ
ผมมองว่าโค้ชอิชิเป็นโค้ชที่มีความเป็นมืออาชีพครับ แล้ว ด้วยการที่เขาเป็นมืออาชีพ ผมเชื่อว่าพวกผมก็มีความเข้าใจกับโค้ชมากขึ้น
ครับก็หลังจากที่ไปเล่น ครั้งแรกที่เล่นกับ ร่วมงานกับโค้ชอิชินะครับในการเจอกับญี่ปุ่นครับแล้วก็ครั้งที่สองก็จะเป็นในรายการเอเชียนคัพครับซึ่งครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ได้ร่วมงานด้วยกันครับก็พยายามเรียนรู้แทคติกต่างๆรวมถึงสิ่งที่โค้ชนำมาสอนเราครับก็จะนำสิ่งเหล่านี้มาปรับใช้กับตัวเองแล้วก็เมื่อลงไปสนามแล้วครับก็จะทำตามที่ที่โค้ชสั่งครับแล้วก็จะทำให้เต็มที่ครับรวมไปถึงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแท็กติกหรือว่าเรื่องอะไรต่างๆที่โค้ชได้บอกเราไว้ครับก็จะเก็บตรงนั้นเอามาปรับใช้เพื่อทำให้ตัวเองดีขึ้นแล้วก็ เพื่อยกระดับทีมให้ไปในสู่อีกระดับหนึ่งครับ
ก็อิชิก็เป็นคนที่ ละเอียดครับมีระเบียบวินัยค่อนข้างสูงแล้วก็แค่ทำทำตาม ในสิ่งที่เขาอยากให้เราทำแค่นั้นแหละครับ
ความเข้าใจแล้วก็ ระบบวิธีการก็ได้เรียนรู้มาพอสมควรครับก็คิดว่า ครั้งนี้ก็น่าจะปรับตัวได้ไม่ยากครับผม
ครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นครับผมก็ที่ได้ได้ร่วมงานกับกับโค้ชที่ไม่เคยได้ร่วมงานแล้วก็จะเรียนรู้แล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ จากจากโค้ชคนใหม่ให้ได้เยอะที่สุดเพื่อที่จะ นำไปปรับใช้เมื่อได้รับโอกาสลงเล่นครับผม
ครับก็อยากจะฝากแฟนบอลชาวไทยครับผมก็อยากจะให้ร่วมชมร่วมเชียร์พวกผมเยอะๆครับเพราะทุกๆเสียงทุกๆกำลังใจเป็นพลังให้พวกผมครับผม
ฝากเชิญชวนแฟนบอลไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลแข้งเทพนะครับแล้วก็แฟนบอลทีมชาติไทย ที่คอยเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆทีมชาติไทยทุกคนนะครับก็ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่เราจะไปเยือนเกาหลีแล้วก็รวมไปถึงวันที่ ยี่สิบหก ที่เราจะเจอเกาหลีในบ้านนะครับก็อยากฝากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้เราครับแล้วก็ผมมองว่าในการเจอกับเกาหลีในบ้านในราชมังครับหวังว่าทุกคนจะมาดูให้เต็มสนามครับ
ฝากแฟนบอลติดตามเชียร์ทีมชาติไทยเรา ในการไปเยือนเกาหลีแล้วก็เล่นในบ้านเจอเกาหลีครับ ก็ฝากติดตามให้กำลังใจพวกเรากันเยอะๆครับพวกเราจะทำให้เต็มที่ที่สุดครับ
ฝากแฟนบอลชาวไทยนะครับ แมตช์แรกเราไปเยือน เกาหลีใต้ก็ให้กำลังใจผ่านทางช่องทางออนไลน์ก็ได้ครับผม สำหรับนัดในบ้านนัดที่สองนะครับก็ มากันให้เต็มความจุของสนามราชมังครับผม พวกเราจะสู้เต็มที่ครับผม
ครับผมก็ฝาก ติดตามเชียร์ ครับผมในนามทีมชาติของ ของพวกเราทุกคนด้วยครับผมก็นักฟุตบอลก็ต้องการกำลังใจครับผมแล้วก็พวกเราก็จะ เล่นอย่างสุดความสามารถมุ่งมั่นแล้วก็ทุ่มเทให้ได้ ผลการแข่งขันให้ดีที่สุดครับผมเพื่อตอบแทนเสียงเชียร์จากแฟนบอลชาวไทยทุกคนครับผม ขอบคุณครับ
สำหรับ True BUFC ที วี สัปดาห์นี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ